คือตอนแรกอะแป้งทำข้างเดียวก่อนข้างนี้นะคะ แล้วก็คุณหมอเนี่ยเอากระจกมาให้ส่อง ก็คือแบบมันยกขึ้นเลยอะเธอ สามสัปดาห์นะคะ ก็จะยกขึ้นกว่านี้อีกนะ คือแบบอื้อหือคือปังมาก สวัสดีค่ะ แป้งณัฐณิชาค่ะ
แล้ว ฉันไม่ได้คิดอะไร
วันนี้นะคะ แป้งก็มาที่ Honey Clinic นะคะ เพราะว่าปัญหาของแป้งเนี่ยในช่วงโควิดก็คือกินเยอะมากทำให้หน้าเนี่ยเหนียงออกแล้วก็ไม่มีกรอบดูค่ะ ติดกันเลยวันนี้ก็เลยจะมาให้คุณหมอนะคะ ช่วยเก็บกรอบหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการทำโปรแกรม Ultra Max เพิ่งออกมาจากห้องคุณหมอเลยนะคะ นี่กรอบหน้าแบบว่ายกกระชับขึ้น คือตอนแรกอะแป้งทำข้างเดียวก่อนข้างนี้นะคะ แล้วก็คุณหมอเนี่ยเอากระจกมาให้ส่อง ก็คือแบบมันยกขึ้นเลยอะเธอ แล้วพอทำสองข้างนะคะ เมื่อกี้ก็ได้ดูกระจกอีกรอบนึงก็คือแบบอื้อหือคือปังมาก แล้วคุณหมอเนี่ยยิงในส่วนของเหนียงให้ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาสัก สาม สัปดาห์นะคะ ก็จะยกขึ้นกว่านี้อีกนะคะสำหรับโปรแกรมนี้ค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากเข้ามาทำสวย ไม่ใช่แค่โปรแกรม Ultra Max นะคะ มีอย่างอื่นให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยหลังจากทำ Ultra Max เสร็จแล้วเนี่ยแป้งก็แอบดูโปรแกรมอื่นๆไว้ด้วย เพราะว่าอยากจะให้สวยจบครบที่นี่ที่เดียว ใครอยากสวยมาที่ Honey Clinic นะคะ